สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำน้ำกระชายต้านโควิด เครื่องปั่น ปั่นแยกกาก ปั่นเสร็จเราก็จะมาทำการผสมเนาะ ส่วนผสมเราก็จะมีกระชายปั่นแยกกากมา เสร็จแล้วก็มีเกลือ เกลือประมาณ 1 ช้อนชา เกลือแล้วก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็จะประมาณสัก 250 ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าเดาเนาะ แล้วก็น้ำเปล่าเด้อ น้ำเปล่าอีกส่วนหนึ่งของ น่าจะประมาณสัก 400-500 มิลลิลิตร แล้วก็จะผสมกัน ผสมกันจน โอ้ย อีกอย่างหนึ่งลืม พี่น้อง ลืมมะนาว นี่กระชาย 3 โลนะเนี่ย 3 โลปั่นออกมาก็ไม่ได้เยอะหรอก 3 โลเอาแต่น้ำมันเนาะ แยกกาก กระชาย 3 โล อันนี้คือมะนาว 15 ลูก แล้วก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้งขวดเนี้ย ขวดประมาณเนี้ย ครึ่งขวด มันผสมกัน แล้วเราก็จะมาแยก ผสมกันเสร็จเราก็จะมาแยกใส่ขวด ใส่ขวดเก็บเอาไว้กิน น้ำกระชายต้านโควิด นี่ แยกใส่ขวด น่าจะได้ประมาณสัก 6-7 ขวด กระชายต้านโควิด นี่จ้า น้ำกระชายที่เราทำผสมเรียบร้อย กรอกใส่ขวด ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ ได้หลายขวดอยู่เนาะ พูดถึงถ้าเราทำขายก็ได้เลยนะ แต่ว่าไม่รู้จะไปขายไหนเนาะ นี่สมุนไพรบ้านเรา มันมีประโยชน์ ก็กินวันละเป๊ก แก้วเป๊กอะเนาะ สมุนไพรต้านโควิดเด้อพี่น้อง กระชายเราก็มีสรรพคุณหลายอย่างเนาะ แต่ว่าร่างกายของแต่ละคนก็อย่าไปกินเยอะ บางทีมันอาจจะแบบ ร่างกายของเราก็มีฤทธิ์เขาเรียกอะไรอะ ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอะไรอะเนาะในร่างกาย ก็กินพอประมาณอาทิตย์หนึ่งสัก3 ครั้ง2 ครั้งแล้วแต่ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า สมุนไพรต้านโควิดเด้อพี่น้อง ใครอยากทำก็ไปลองทำกินดูเนาะ ใครไม่มีเครื่องปั่นแล้วก็ ทำยังไงอะ ภูมิปัญญาเนาะ อันนี้มัน อย่างว่าแหละมันมีเครื่อง กรอง เครื่องปั่น แยกกากเรียบร้อยเนาะ อันนี้กากของมัน แต่เขาบอกว่าถ้ากินทั้งกากไปเลยก็จะดีมากเลย แต่อันนี้เรา ทำแบบสูตรที่ให้กินง่ายเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วเด้อจ้า ช่องแม่จุ๋ม ฝากกดติดตามให้แม่จุ๋มหนึ่งเด้อ สูตรสมุนไพร กระชายต้านโควิด ลองทำกินดูเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ช่องแม่จุ๋มเด้อจ้า